Feeling the way I always do. Oh, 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 hungry for something that I can't eat. Then I hear the beat, the rhythm of town starts calling me down. It's like a message from high above. Oh, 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 pulling me out to the smiles and the streets that I love. Good morning, Baltimore. Every day's like an open door. Every night is a fantasy. Every sound like a symphony. Good morning, Baltimore. And someday when I take to the floor, the world's gonna wake up and see Baltimore and me. I know every step, I know every song. I know there's a place where I belong. I see all those parties like shining ahead. Does someone invite me before I drop dead? So, oh, oh, give me a chance, 'cause when I start to dance, I'm a movie star. So, oh, oh, something inside of me makes me move. When I hear the groove, my mind tells me no, but my feet tell me go. It's like a drummer inside my heart. So, oh, oh, don't make me wait one more moment for my life to start. Good morning, waiting for my life to start. I love you, Baltimore. Every day's like an open door. Every night is a fantasy. Every sound like a symphony. And I promise Baltimore that someday when I take to the floor, the world's gonna wake up and see. Gonna wake up and see.
Gonna wake up and see.
Baltimore and me.
Yes, more as we all agree.
Baltimore and me.
Someday the world is gonna see.
Baltimore and me.
โอ้ยอิ่ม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 มากค่ะ
ทำไมเราไม่ทำอย่างนี้ด้วย
นี่ใช่ไหม
ครับผม นะผมจะบอกว่าตอนลองอยู่คุณดอยหันมาสะกิดผม
ว่า
แล้วก็บอกว่าเลิศเนาะ
แล้วก็เลิศจริงๆอ่ะ
อาจจะเลิศจริง
ครับผมนะ
นี่ ไม่มีเครื่องดนตรีเลยนะ
ทั้งร้องทั้งเต้นประสานเสียงได้แบบสุดยอดมาก
นะนี่คือ Good Morning Baltimore นะครับถ้าใครเคยไปดูหนัง
ค่ะ
สำหรับคนไทยอาจจะคุ้นเคยกับหนังมากกว่าเรื่อง Hairspray
ใช่ใช
ค่ะ
นะค่รับก็ตอนนั้นหนังก็โด่งดังเหมือนกัน แล้วก็มีจอห์นทราโวลตาเล่นด้วยแต่เล่นเป็นผู้หญิงนะฮะใน
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องก็แต่งเป็นผู้หญิงแต่จริงๆแล้วเรื่องนี้ตอนนี้ก็มีเป็น musical อยู่ที่
ค่ะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นที่ลอนดอนหรือว่าที่อเมริกาที่บรอดเวย์อะไรเงี้ยก็มีอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ก็เป็นเพลงดังของเขานะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นเพลงหนึ่งซึ่งจะได้ชมในคอนเสิร์ตครั้งนี้แบบเต็มๆอีกครั้งหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึงที่มาของคอนเสิร์ตที่ชื่อว่า Musical Musicals นะครับซึ่งจัดมาเป็นครั้งที่ 4 แล้ว วันนี้ก็อยู่กับตัวแทนส่วนหนึ่งของนักแสดงกันแล้วกันนะครับก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัส
ะ
ครับผมครับผมที่เมื่อสักครู่นี้ร้องอยู่ตรงกลาง
ดีค่ะ
ค่ะ
คือคุณจ๋านะครับคุณสุดาพิมพ์โพธิพักษ์
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ถัดไปให้แนะนำตัวดีไหมฮะ
ดีเอง
อ่ะคุณเน
เนาะเนาะเนาะ
คุณ
ให้แนะนำตัวนิดนึง
เชิญค่ะ
เนตต่อเลย
ดีกว่านะ
ค่ะ ชื่อเน็ตการดาวิทยานุภาพยิงยงค่ะ
ครับผม
ครับผมแม็กเทพธนาปรากบงณอยุธยาครับ
ค่ะ
ค่ะ ทิ้งนะคะ การชนกขุนเมืองค่ะ
อืม
ตีนะครับอรรถพลชัยศิริครับ
ค่ะ
ครับ
ค่
คุณ
ผมนะฮะ
ะ
พิงค์คุณตีคุณแม็กคุณเนทนะคะ
ครับผมซึ่งแต่ละคนก็เรียกว่ามีประสบการณ์ค่อนข้างจะโชกโชนอยู่
คุณจ๋า
ในถนน musical พอสมควร
คือ
ค่ะ
อย่างน้อยที่สุด
เรียน
หน่อย
คอนเสิร์ตใหญ่ก็4 ครั้งอะ
โอ้โห
ค่ะ
เรียนนี่เรียนนักดนตรีมากันหมดทุกคนเลย
ไม่ได้เรียนเลย
หลากหลาย
จริงเหรอ
อย่างจ๋าจบนิติศาสตร์เลยค่ะ
ค่ะ
แล้ว
แล้วเข้ามาสู่วงการนี้ได้ยังไงอ่ะ
มันเข้ามาสู่ตรงนี้ได้ไง
ไม่
นั่นน่ะสิ
จริงเหรอนิติศาสตร์เหรอเราก็
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะครับพี่ขออนุญาตนิดนึงทุกคนติดไมค์หรือเปล่าหรือคุณจ๋าติดอยู่คนเดียว
จบการแสดง
ติดไหม
ติดครับ
ติดใช่ไหมฮะแต่น้องคนไหนที่ถือไมค์ยังไงยกไมค์พูดด้วย
อ๋อมีไมค์ด้วย
อ๋อได้
แต่
ค่ะ
ค่ะ
คนอื่นที่ติดไมค์แล้วไม่เป็นไรครับผม
ก็ใช้ไมค์ของตัวเอง
คุณจ๋าและคนอื่นๆเข้ามาในแวดวงการนี้ได้ยังไงคะ
ครับผม
ก็อย่างจ๋าก็เข้ามาจ๋าไปออดิชั่นทวิภพ The Musical ค่ะตอนจ๋าเรียนอยู่
อืม
อ๋อ
ปี 4ซึ่งนานพอสมควร
แต่ชอบร้องเพลงอยู่
ค่ะ ใช่
ชอบร้อง
แล้ว
แต่ชอบร้องเพลงคือพอตอนอยู่มหาวิทยาลัยก็อยู่
เพลง
CU Band ค่ะชมรมดนตรีสากลที่
อืม
อ๋อ
จุฬา
เรียนเพิ่มเติมด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ
ก็เรียนด้วยค่ะชอบ
อืม
ค่ะ
ค่ะอ่ะคุณเน็ตบ้าง
ครับ
ค่ะ ก็เหมือนกันค่ะ คือเป็นรุ่นน้องพี่จ๋าค่ะ อยู่หลายปี
นิติศาสตร์
น้อง
ไม่ใช่ค่ะอยู่ CU Band
รุ่นน้อง CU
อ๋
ค่ะ
Band
อืม
ใช่พอจบมหาลัยก็มาเล่น
อ
musical ที่รัชดาลัยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์
ก็ที่ เพิ่งผ่านไปนี่เองไม่ใช่งอน
ใช่ไม่ใช่งอนค่ะ
ครับผมนะฮะคนนี้เล่นเป็นนางเอก
ใช่
double cast กันสองคน
โอ้แน่นอนที่สุดเลย
อืม
ครับผม
ค่ะ
ต่อมาที่
คุณแม็กล่ะคะ
คุณ
ครับ
คุณแม็กครับ
แม็กค่ะ
ก็จบนิเทศศาสตร์จุฬาครับแล้วก็ชอบละครเวทีก็ไปออดิชั่นละครที่รัชดาลัยครับของคุณบอย
โอเค
ก็เล่นมาเรื่อยครับ
คนนี้มาจากรัชดาลัยก็
อ๋อก็มากับนี่ไงเพราะฉะนั้นถึงบอกว่ามีประสบการณ์กันอยู่มาก
ค่ะอีกท่านหนึ่งล่ะคะน้องพิงค์
ประสบการณ์ที่ใหญ่มาก
ค่ะพิงเป็นรุ่นพี่น้องจ๋าที่ CU Band ค่ะ
ครับ
โอ้
ก็ทุกครั้งที่น้องจ๋ามีคอนเสิร์ตก็ร่วมเล่นด้วยกันมาทุกครั้งค่ะ
ค่ะแล้วคุณตีล่ะคะ
ก็ <laughs> เป็นรุ่นพี่ที่ซีแบนเหมือนกันครับ
ครับ
แล้วก็อาจจะเห็นหน้าผมบ้างในรายการที่เพิ่งจบไป
The
The Voice
Voice คุณตี The Voice นั่นเอง
ค่ะ ค่ะก็เป็นพี่ๆน้องๆกันหมดเลยคือร่วมงานกันมา
นี่ ใช่ ก็รวมๆมานี่ไปมาจากจุฬากันหมด
ใช่
นะฮะ
ใช่ค่ะเยอะมากจริงๆ
เดียวกันไง
ใช่ไหม
ครับผม
ค่ะ
สำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเริ่มต้นครั้งแรกเลยเนี่ยเริ่มต้นมาจากอะไร
ครั้งแรกเริ่มมาจากตอนปี 52 ค่ะคุณพ่อจ๋าเป็นมะเร็งลำไส้เราจ๋ากับจ๋ามี
ครับ อืม
recital ร้องเพลงที่เมืองนอกอะไรเงี้ยค่ะก็พอกลับมาแล้วก็รู้สึกอยากจะ ร้องเพลงให้คุณพ่อได้ฟังได้ดูคอนเสิร์ตเราบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบลองตอนแรกจะจัดเซตเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะกับว่ามีเปียโนตัวหนึ่งเราร้องคนเดียวเสร็จแล้วก็เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็เลยกลายเป็นว่าเป็นคอนเสิร์ตการกุศลเต็มรูปแบบ
อืม
แล้วก็ครั้งแรกเนี่ยให้มูลนิธิออสโตมีคือช่วยผ่าตัดถุงหน้าท้องให้คนที่เป็นมะเร็งหรือที่ต้องตัดผ่าตัดลำไส้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็พอครั้งต่อมาก็จะเป็นให้ทางสสทวทบ้าง แล้วก็ส่วนครั้งที่3ครั้งที่4เนี่ยก็ให้มูลนิธิเด็กโรคหัวใจค่ะ
ค่ะ
ครับผมรวมถึงครั้งนี้ด้วย
ครั้งนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ก็ยังคงมอบให้กับทางมูลนิธิเด็กโรคหัวใจอยู่
มูลนิธิเด็กโรคหัวใจค่ะ
นะ
ครับ
การแสดงทั้งหมดที่เกิดขึ้นใช้นักร้องคนเดิมหรือเปล่านักแสดงคนเดิมหรือเปล่า
เดิมไหม
เยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ
จริงเนาะ
ใหญ่ขึ้น
จริงค่ะ
มันจะอลังการขึ้น
จริงค่ะด้วยความ
คือของแบบนี้ไม่มีเล็กลงหรอก
จริงยิ่ง musical อีกเนาะ
เหมือนกับคนเนี่ยแหละฮะมันไม่มีน้อยหรอกมันมีแต่เยอะขึ้น
สี่นี่สักประมาณสักกี่ชีวิต
ค่ะ
ก็ที่หลักๆเนี่ยก็จะ 13 แล้วก็มีนักร้องรับเชิญหนึ่งท่านคือ
13
ค่ะ
ครับ
น้องอาร์ม KPN แล้วก็ เรามีสวิงด้วยคือนักแสดงแทนเผื่อใครบาดเจ็บอะไรมีขึ้นแทนเลยคือรวมทั้งหมดก็16
อ๋อ
คนนะคะเฉพาะนักร้องนักแสดงนะคะแล้วก็มีนักดนตรีที่เล่นสดด้วย
ครับผมคือเผื่อบาดเจ็บนี่แปลว่าแบบ
เผื่อเส้นเสียงช่วงนั้นซ้อมหนักไปหน่อยอะไรอย่างนี้หรือว่า
พวกหนูจะผาดโผนกันมากเลยเหรอฮะ
โชว์เต้นแล้วแบบมีสะดุด
อ๋อจริงเหรอครั้งนี้มีแบบอ๋อเหรอ
มีขึ้นสลิง
โอ้ไม่ขนาดนั้น
มีแบบมีเอฟเฟกต์มีทุก
ไม่ขนาดนั้นค่ะ
ยัง
อย่าง
มีร้อง
รับสมัคร stand-in อีกไหม
บุ้ม
แล้วเรื่องของการเลือกเพลงล่ะคะยาก
นะ
ก็
ไหม
เลือกจากความชอบส่วนตัวด้วยส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็เลือกจากว่า เป็นเพลงที่คุ้นเคยกันดีคนดูจะอินไปกับพวกเราได้ง่ายด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือจะเป็นทางเลือกใหม่ๆให้คนดู musical หรือคนที่มาชมคอนเสิร์ตเนี่ยเป็นเพลง musical จากละครบรอดเวย์ที่ใหม่เรื่องใหม่ๆกว่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สนุกสนานจะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งให้คน
คือแบบไม่ใช่ทุก
ค่ะ
ดู
ครั้งร้องก็ Phantom of the Opera
แบบ
ใช
กัน
เดิมๆอะไร
่
ครั้งอะไรแบบนี้ซึ่งทั้ง5คนนี้นี่คือเป็นรุ่นปฐมภูมิเลยไหมฮะอยู่มาตั้งแต่ครั้งที่1เลยไหมฮะ
อย่างนี้
ฟังดูเป็นศัพท์มากเลยอะพี่อ่านคะ
คือทุกคน
มีน้องเน็ตที่เพิ่งมาครั้ง
ผ่านเวทีตั้งแต่ครั้งแรก
อ๋อ
แรก
อ๋อ
แต่อีก3ท่านอยู่มาตั้งแต่ครั้งแรกเลย
อยู่ครั้งแรกครั้งแรกเลยปฐมภูมิ
ปฐมภูมิเลยทีเดียว
ใช่เป็นศัพท์ทางการเพลง
เนื้อหาเนื้อเรื่องนี่เหมือนเดิมไหมคะหรือว่ามีการ
อยู่ตั้งแต่ตั้งต้น
เนื้อหาเนื้อเรื่องเหมือนเดิมหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนบ้างไหมคะ
เนื้อหาโครงของ musical ก็คือเหมือนเดิมค่ะก็คือพวกเราจะร้องเองเต้นเองคอรัสกันเองแล้วก็เป็นพิธีกรกันเองด้วยคือทำทุกอย่างเองหมดเลย
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ทำเป็นเรื่องราวถูกไหมเป็นคอนเสิร์ต
ไม่ได้ทำเป็นละครเต็มรูปแบบแต่ว่าคือเราจะเอาเพลงมาแต่ว่าในตัวเพลงเนี่ยค่ะเราก็จะเปลี่ยนชุดแล้วก็มี acting ให้มันอยู่ใน content ของละครนั้นๆนะคะ
กึ่งกึ่งนะคะ
กึ่ง เป็นกึ่งละครกึ่งคอนเสิร์ต
ครับผม
แล้วตอนนี้ซ้อมไปได้สักเต็มเต็มหรือยังคะสัก
ครับ
เราซ้อมกันมาได้เดือน
กี่เปอร์เซ็นต์ละ
เดือน
กว่าๆแล้วค่ะ
เดือนกว่าๆดีจริงๆ
ก็ทั้งร้องแล้วก็ทั้งเต้นแล้ว
แล้วคอนเสิร์ตจริงๆเกิดขึ้นเมื่อไหร่คะ
ไปเนาะ
28 เมษายนค่ะ 2
โอ้ก็
อ๋อ
รอบ
ยังถือว่าพอมีเวลานะ
ยังพอ
อย่าง
ครับ28 เมษายนนะครับเพราะฉะนั้นไปเที่ยวกันเสร็จแล้วกลับมาดูคอนเสิร์ตกันส่งท้ายในช่วงที่ร้อน
ทำบุญ
ใช่
ที่สุดกันแต่ว่าอย่ารอในเรื่องของการจองบัตร
ใช่
เพราะฉ ราะฉะนั้นให้ฝากในเรื่องของการจองบัตรกันสักนิดนึงดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ก็จองบัตรนะคะได้ที่มูลนิธิเด็กโรคหัวใจนะคะหรือง่ายๆเลยที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะเบอร์อะไรคะ
02 262 3456 ครับ
ค่ะ
ครับผมคือ
ค่ะ
อยาก
จำง่ายครับ
ท่องมาทั้งหมดเท่านี้เลย
ค่ะ
การแสดงนี่ที่ไหนคะ
อยาก
ที่ M Theater ค่ะถนนเพชรบุรี
เอ็มเธียเตอร์ครับ
ครับผม
ตัดใหม่
มีกี่รอบเอ่ย
อืม
2 รอบค่ะบ่าย2
สองรอบ
อืม
โมงกับ 1 ทุ่มครึ่งค่ะ
ทุ่มครึ่ง
ครับแต่ละท่านร้องเพลงอะไรกันบ้างคนละสักท่อนได้ไหมคนละสักแบบคนละสักฮุกของตัวเอง
โชว์พลังโชว์พลัง
สักหน่อยสักหน่อย
โอ้โห
ทำไมอ่ะมันยาก
คือ
ทำไม
เหรอ
ไม่ต้องฮุกยาวก็ได้เอาแค่
ต้องโอ้โห
มันยากเหรอ
แบบ สักนิดนึงสามประโยคอะไรเงี้ย
ให้คนอื่น
ขอสามคำงี้
อ่ะ
อะไรก็สั้นไป
จากฝั่งนู้นมาเลยดีไหมคะ หรือถ้าใครร้องลูก
โอเค เชิญพี่จ๋าก่อนเลย
งั้นจากก่อนก็ได้ ก็อย่างเมื่อกี้ก็คือ Good Morning Baltimore แล้วก็มีอีกเพลงจะเป็นเพลงตลกตลกเหมือนกันคือYou Can't Get a Man with a Gun ก็แบบว่า Oh my mother was frightened by a shotgun they say that's why I'm such a wonderful shot อะไรอย่างเงี้ย
อื
จะเป็นเพลงแบบแนวเพลงทางใต้นิดนึง
ม
สำเนียงหน้าตาเขาไปหมดเลยเนาะ
หมดเลยหมดเลยนี่ไงนะคะ
ครับผม
มา
แล้วน้องเน็ตล่ะครับนิดนึง
เป็นเพลงชื่อเพลง Hopelessly Devoted to You ค่ะจากเรื่อง Grease
อ๋ออันนี้ก็ musical เหรอ อ๋อพี่ไม่รู้มันเป็น
ใช่ค่ะ
musical พี่นึกว่าโอลิเวียร้องอย่างเดียว
อ๋อเขาเล่นด้วยใช่ไหมคะ
คือ
อ๋อจากกรีซหรือเปล่า
Grease เนี่ย ใช่จาก Grease ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ค่ะ
จากเวอร์ชันเดิมใน Grease ที่เป็นเวอร์ชันบรอดเวย์เนี่ยไม่มีแต่ตอนหลังพอทำเป็นหนังเนี่ยก็มีเพลงนี้แล้วก็พอพวก
อืมอืม
revival ขึ้นมาใหม่เนี่ยก็เอาเพลงนี้เข้าไปใส่ในละครเวที
อ๋อครับผม
เชิญค่ะ
นิดนึง
But now there's nowhere to hide since you put my love aside. I'm out of my head, hopelessly devoted to you, hopelessly devoted to you.
อืม
สังเกตไหมเขาจะนั่งร้องเฉยๆอ่ะนั่งร้อง
ทำไม
เขาก็ร้องเหมือนแบบแค่อ้าปาก
เฉยๆ เหมือนร้องแบบพูดคุยกัน
แบบว่าโอ้
แล้วเสียงมันก็ออกมามากมาย
ถ้าเป็นเรานี่จะเรื่องเยอะสักนิดนึงเดี๋ยวขอยืนนิดนึงเดี๋ยวพลังเสียงมันจะไม่ออก
ไม่ให้ยืน
เอาจะร้องหรือยังจะได้ช่วยกดพร้อมอ๋อโอเค
มา ยังไม่ใจเลยไง
มาพี่แม็กค่ะ
หายใจก่อนอาจารย์ท่านต่อไป
จากเจคกิลไฮมาต้องลองคู่กับจ๋าครับเพราะเขาจะไปแต่งงานแล้วผมไม่พอใจ
ค่ะ
นี
เขา
่
อืม
ชื่อเอมมาคารู
เชิญค่ะ
จริงไม่ได้แต่ง
ครับ Emma Carew, can this be you? What kind of man is this you've taken? Can you not see what kind of life that this would be? You are mistaken.
ระหว่างที่ร้องนี่พี่จ๋าเขาก็ทำหน้าไปด้วยนะ
inner เขาช่วยส่ง
ช่วยคิวนะ
เขาเรียกว่าต้องส่งอารมณ์
เขาช่วยส่งอารมณ์เขาส่ง
ค่
นั่นเอง
อารมณ์น
ะเชิญน้องพิ
นะครับ
ะ
งค์ค่ะ
ค่ะของพิงออกแนวแจ๊สนิดนึง
ค่ะคุณพิงค์ค่ะ เชิญค่ะ
Imagine my frustration with no invitation to dance.
แค่นี้
แจ๊สจริงๆค่ะสุดท้าย
พ่นไฟมาเบาๆ
แต่วันจริงนั้นไฟลุกนะจ๊ะ
ส่วนของผมร้องเพลง Once Before I Go ครับ Boys from Oz นะครับ แต่ว่าเก็บไว้เป็น Secret เอาไว้ดูกันในคอนเสิร์ตแล้วกันนะครับ
เชิญค่ะ
ง่ายไหมฮะ ง่าย
ได้เลยได้เลยค่ะ
ฮะ
ไม่เขาบอกว่าให้รอไปฟัง
ให้ไปรอไปฟังในคอนเสิร์ต
บอกว่าอาจจะต้องเต็มโชว์นิดนึงมันอาจจะมีบางเพลงที่ต้องอยู่ในเซต
อ๋อมัน
มันถึงจะ
อยู่เดี่ยวไม่ได้
ชัดๆออกมา
อย่างนี้
ถ้าหากว่าอยากรู้ว่าเป็นไงก็ต้องตามไปดูนะฮะวันนั้นจะพ่นไฟขนาดไหน
มีเสียงเรียกร้องมางั้นถ้าคุณตีไม่ร้องเนี่ยคุณจ๋าต้องชดเชยให้
ให้คุณจ๋า
บิ๊กเห็นเขาบอกว่า
มา
Big Mama
โอ้
โอ้คือ
โอ้
ทำไมต้อง
โอ้คือ
อันนั้นจริงๆแล้วเพลง When You're Good to Mama ค่ะ จากชิคาโกจะเป็นน้องนิกจิตสุภาวัชรพลเป็นคนร้อง
แต่ว่าเรา
When you're good to mama Mama's good to you ประมาณนี้
เดี๋ยวนะคะทุกเพลงที่เอามาเล่นนี่ ทุกคนสามารถร้องได้หมดเลยป่ะคะ
ก็มีเพลง
มันก็ต้อง
ที่ต้องรับผิดชอบ
ใช่จะหลอนตัวเองด้วยการเปิดซีดีของคอนเสิร์ตคันนี้ไว้ในรถเลยอะค่ะ
อ๋อ ได้ฝึกด้วย
ครับผมนะอ่ะให้ทุกคนได้ฝากเชิญชวนกันสั้นๆสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับคนที่สนใจแล้วก็ชอบแนวแบบนี้ครับ
ค่ะ ก็คอนเสิร์ต Musical Musical ครั้งที่ 4 นี้นะคะ ก็จะช่วยของมูลนิธิเด็กโรคหัวใจนะคะ ช่วยผ่าตัดหัวใจเด็กนอกเวลาราชการให้เด็กของประเทศเราเนี่ยนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น ก็อยากให้มาดูคอนเสิร์ตกันนะคะ 28 เมษายนนะคะ 2 รอบบ่าย2โมงแล้วก็1ทุ่มครึ่งค่ะ
M Theater นะคะ
M Theater
ครับผม
กับพี่จ๋าพูดหมดแล้วนะคะ
ก็ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะ ไปซื้อกันด้วยค่ะ
ฝากนิดนึงได้ไหมอ่ะ
อะไรอะ
มีคนชอบมีความเชื่อว่าคนไทยไม่ชอบดู musical อยากจะให้ช่วยอธิบายว่ามันยากมันฟังมันดูไม่รู้เรื่องหรือมันอะไรยังไงตรงไหน
จริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องยากครับเพราะคนไทยเราอยู่กับการแสดงแบบนี้มาตั้งนานแล้วลิเกก็เป็นสื่อบันเทิงที่มีการร้องมาตั้งนานแล้วคือเราก็ชอบอะไรที่มันร้องรำทำเพลงอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องยากแล้วจริงๆ musical บางคนบอกว่าต้องปีนบันไดดูจริงๆไม่เพราะว่าปัจจุบันนี้มันมีใหม่ๆออกมาเยอะมาก มีทั้งเป็นป๊อปมีทั้งเป็นฮิปฮอปซึ่งในคอนเสิร์ตเราก็มีสนุกครับรับรองว่ามาดูแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน
ได้นะขอบคุณมาก
ครับ
แต่ว่ามาแล้วทั้งทีเดี๋ยวเรามีโชว์ปิดท้ายให้ด้วย
ค่ะ
ใช่แล้ว
นะคะเดี๋ยวเราบอกรายละเอียดคุณผู้ชมอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ
ครับ
การแสดงจะมีวันอาทิตย์ที่ 28 เมษายนนี้นะคะที่ M Theater รอบบ่าย 2 โมงและทุ่มครึ่ง
จองบัตรได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเงินรายได้จากการแสดงคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็ร่วมกันทำบุญด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
มูลนิธิโรคหัวใจค่ะ
ครับผมเป็นมูลนิธิเด็กโรคหัวใจนะครับสำหรับการผ่าตัดให้กับเด็กๆที่จริง ๆ แล้วโอ้มีคนที่เกิดมาพร้อมกับโรคนี้ค่อนข้างจะเยอะมากแล้วก็ถ้าเขาได้รับการผ่าตัดนะครับสามารถหายเป็นปกติได้แทบจะเรียกว่า100%เลย
ใช่ ค่ะ
น่าเสียดายมากถ้าหากว่าเขาไม่ได้รับการผ่าตัดนะครับ เพียงเพราะว่า รายได้ไม่พอหรือว่าไม่มีเงินช่วยเหลือเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่เพราะคือการให้ชีวิต เราจะปิดท้ายเบรกนี้นะครับ และนอกเหนือจากนี้ไปติดตามกันเองในคอนเสิร์ตใหญ่ที่จะเกิดขึ้น จะเป็นเพลงอะไรเราส่งท้ายเบรกกันกับนี่แหละครับ ทีมจาก Musical Musicals ครับ
เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
Kiss today goodbye, the sweetness and the sorrow. Wish me luck the same to you. But I can't regret what I did for love, what I did for love. Look, my eyes are dry. The gift was ours to borrow. It's as if we always knew. But I can't forget what I did for love, what I did for love. Gone. Love is never gone as we travel on. Love's what we remember. Kiss today goodbye and point me toward tomorrow. We did what we had to do. Won't forget, can't regret what I did for love. What I did for love. What I did for love. Love is never gone as we travel on. Love's what we remember. Kiss today goodbye and point me toward tomorrow. Point me toward tomorrow.